อันนี้ทุเรียนจ้า ห้ามห้าม
โอเคครับอาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคไหม เราไม่ถ่ายรูปกันเลย
พี่คะรับไหมคะ
รับครับ
เที่ยวก่อนนะ
ครับเลยครับพี่เขาถ่ายหน่อย
ห้ามเลยค่ะ
แบบพี่ใจะเย็น พี่ใจะเย็นเอาหน้าด้วยเอาหน้าด้วย เอาหน้าด้วยจ้า
น้อง เราทำอะไรมาถ่ายรูปกันนี่มานี่
ลูกนั้นหามไหมครับ
มานี่มาถ่ายรูปกัน
หามไหม
พี่แจนนิ่งไว้คุณลุงนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งนิ่งไว้นิ่งไว้
จับนิ้วไว้นะ
จ้า ฉันไม่ได้หรอกกล้องนี้ฉันเบลอร์เดี๋ยวฉันเปลี่ยนกล้องก่อน
เก็บเรื่อยๆครับคุณลุง
คุณลุงบอกฉันเข้มหมด พี่แจนเข้ารับอีก กล้องเมื่อกี้ กล้องเมื่อกี้ คุณลุงสูงยัง
ต้นไงเก็บต้นเลย
พี่แจนมาแล้วพี่แจนมาแล้ว พี่แจนนะ พี่แจนขอแป๊บนึงเออเดี๋ยวนิ่งไว้นะนิ่งไว้ก่อนนะนิ่งให้หนูหน่อยนิ่งให้หนูแป๊บนึงพี่กันเสื้อพี่กันติดวะพี่กันขอนิดนึง โอเค จ้ะโอ้เก๋
คุณลุงครับผ่านมายิ้มหน่อยครับ
นี่ไงเต็มถุง ปีแล้วนะ
หนูปีนบ้างนะ
ไม่หล่นลูกนึงว่ะ